แอปพลิเคชันสุดฮิต Clubhouse ก่อนอื่นกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ แอปที่เราจะแนะนำสาวก Android ก็คือ Clients for Clubhouse Audio Chat แต่เราจะหาอีกครั้งเพื่อบอกเพื่อนก็หาไม่เจอ จึงแนะนำเป็นแอปนี้แทน Clients for Clubhouse หลังจากติดตั้งเสร็จเราก็ลงทะเบียนด้วยเบอร์โทรศัพท์ของเรา แล้วเราก็รอ โอ ที พี เพื่อใส่รหัสยืนยัน จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างนี้ให้เรารอให้คนเชิญเข้าไป ซึ่งคนที่สามารถเชิญได้ก็คือคนที่มี iOS เท่านั้น เราก็บอกเบอร์โทรศัพท์ของเราให้เพื่อน และเพื่อนก็จะส่งข้อความมาว่า เฮ้ แล้วตามด้วยชื่อเรา จากนั้นลองกดลิงก์สีฟ้าดูว่าได้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้ก็ลองเข้าแอปใหม่อีกครั้ง ถ้าขึ้นหน้านี้ congratulations ค่ะ คุณเข้าได้แล้ว ใส่ชื่อนามสกุลเรียบร้อย คุณก็เข้าไปร่วมจอยได้แล้วค่ะ ชื่อนี้จะเป็นชื่อที่เอาไว้ใช้คุยในห้อง ซึ่งสามารถเปลี่ยนชื่อได้แค่หนึ่งครั้ง ถ้าฟังอยู่แล้วอยากมีส่วนร่วมคลิกรูปมือด้านล่างขวาค่ะ สามารถพักหน้าจอไปทำอย่างอื่นได้ หรือถ้าเกิดอยากจะออกจากห้องก็คลิก Leave Room ล่างซ้ายค่ะ ได้ผลไม่ได้ผลยังไงบอกด้วยนะคะ